กราบสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทุกทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันสันหรือสันวันดี วันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เป็นวันขึ้น บ้านใหม่ แต่คุณประณี กับสามีก็เหมือนกับลูกกับปีหกหกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้มา ยกเสาเอกเสาโทแล้วหลังจากนั้นก็ ลงสองปีนะครับจนจบจนวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย ยังไม่เคยเห็นสักทีตั้งแต่วันที่มายกเสาเอกเสาโทจนมาถึงวันนี้ก็ปรากฏว่า งามกว่าที่คิดนะครับงามกว่าที่คิด ดู การใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็โอเคเลยใช้ได้เลยนะครับเป็นบ้านที่น่าอยู่หลังหนึ่งนะครับบัดนี้นะครับกับผมเองก็ในนามของ ญาติผู้ใหญ่นี่ก็คิดว่าน่าจะจัด เป็น option เสริมนะครับก็คือการ สู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่ พ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่ทั้งหลายที่มาในวันนี้ก็ถือว่ามาให้กำลังใจลูกหลานที่เขาได้มีบ้านมีช่องเป็นของตนเองเพื่อที่จะได้อยู่ได้อาศัยในการสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปนะครับถึงลูกถึงหลานวันนี้ก็ถึงคราวที่จะทำการ บายศรีสู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่แล้วผมก็จะขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการต่อไปครับ
เดี๋ยวบอกไม่มาจะไปนั่งใกล้แล้วดูไหวหาว่าเห็นเนี่ย เขาโฆษณาว่าเป็นในปิ้วเลย
จุดธูปเลยครับ จุดธูปครับ
สูงแล้วเดี๋ยวป้าจะนั่งสูงอยู่
จิต ขอให้พิธีกรรมนี้ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเทพเทวาทั้งหลายมาประสิทธิประสาทพร และพรให้ด้วย ไหว้พระสวดมนต์ อิมินา สักการเรนะพุทธังปูเชมิ อิมินา สักการเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินา สักการเรนะสังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวานเท มิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขารันตันเตจันตลิเค วิมา เน ทีเปรัตเจาคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตุม หิเข เต ภุมา จายันตุเทวาจลันทลวิสเมยคาคันธรรมพนา คานติทันตาสันติเกยังมุนิวะประวันจนังสาธุ เม สุนัน ตุ สุนันตุพนโตเยเทวาสังฆา นุราเทพยานาเจ้า ทั้งหลาย ที่สิ่งสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้นรูปภพสิบหกชั้น อยู่บนยอดเขา และห้วย อยู่ในวิมานอากาศอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรทวีปเป็นต้นต้นอยู่ในคงเขตประเทศไทย ต้นอยู่ในพงไพรป่าไม้ต้นอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ขออัญเชิญพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนทันและพญานาค ตั้งอยู่ไกลและอยู่ไกลเมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วจงเสด็จมาให้พรลูกหลานที่กำลังไปสีสู่ขวัญในวันนี้ขอให้เขานั้นจงอยู่ สวัสดีมีชัยตลอดทุกทิพาราตรีการก็ข้า เทิน พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังกัจฉา มิ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธอิทิอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธอิทิอิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธอิทิ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจมานาโพสกุณสัสสะโตปาปะกโหตุสุขิตอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจมานาโพสกุณสัสสะโตปาปะกโห ตุสุขิตอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจมานาโพ สกุณสัสสะโตปาปะกโหตุสุขิตอาการตังสังฆภาเวนะวินาสเมนตุ สิทธิพุทธกังพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังสรณังคัจฉามิ สาธุเด้อน้ำนี้เป็นพุทธกังอันวิเศษสามารถปัดเหตุอ่อนหายจ่อยบ่เหลือ สิทธิไปเหนือสิทธิไปใต้สิทธิไปไทยทั้งล้านเห็นในใสสว่างแจ้งเห็นหูปองธรรมไผผู้มีกรรมหายบ่สบายหายสวงเคยเจ็บหน่วงปวดร้าวข้าวนี้ก็สิหายน้ำวิไฟแก้วนี้พระมุนีจอมปราชญ์ศาสดาเอกแก้วประทานแล้วจันสิไป ฟงไปถึงพ้นไข่ไอจาม เศร้า ฟงไปถึงผู้เฒ่าผมขาวแขวลอนกสิกับนุ่งแน่นสองเต่าเข่งครึ่งฟงไปถึงเด็กน้อยกสินุ่งเป็นสาวฟงไปถึงผู้สาวกสิงามคือนางฟ้า
ส่งมาหลายๆแน่ส่งมาหลายๆแน่ ผู้เขียวร้อนนั่น
เมื่อได้มีไฟฟ้าให้ผิวพรรณพุทธพองให้เจ้าเรือมองมองผู้เบาย่องทั่วเมืองฟงไปถึงพ้นหัวลานกายผมปงไม่คิดอันใดทำอันใดก็ให้ได้สมเจ้าปรารถนาฟงไปถึงพ่อลูกแม่ป่าเอาอาหน้าเบาก็ให้ได้ก้าวหน้าเจริญลำบ่ถอยฟงไปถึงผู้ซอยก็ให้ได้เป็นพ่อผู้ใหญ่ฟงไปถึงพ่อผู้ใหญ่ก็ให้ได้เป็นพ่อกำนันฟงไปถึงนายพันก็ให้ได้เป็นนายพลคุณเด้อฟงไปถึงนายอำเภอก็ให้ได้เป็นผู้ว่าฟงไปถึงพ่อค้าก็ให้มีกำไรฟงไปถึงผู้ใดผู้ใดก็ให้หูเฮืองเรื่องอีพอฟงไปถึงซุ้มหมอซุ้มอบตซุ้มอสมอพ่อบลอกับขอให้ติดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านงวดสิมานี่เด้อ
เอาอยู่
สา
คือว่าซิดนะทั้งนี้เนี่ยทั้งนี้ก่อนไปซิดมา
มานี่ เข้าสู่บทสู่ขวัญเด้อ ตั้งอกตั้งใจ ลงเอา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา
น้อยไปใส่เจ้าว่ายังเอิ้น
สัมพุทธัสสะ
ไปน้องน้อยไปใส่ข้างนอกเอิ้นมา
น้องหน่อย
ฮะ อยู่ข้าง
เสียสีมือนี้แม่นวันดีวันดีที่อามุนใจโช
เอิ้นมันมาว่า น้อย
โตใบนี้แม่นโต ไม่ฉัน ขันใบนี้หากแม่นขันไม่แก้วพ่อแม่เท่าแก่ ผุนแม่นแล้วจึงย่อมา
นางเอ้ย มาว่า
มี ทั้งเขาใส่ผ้ามีทั้งมาลาตกแต่งกาบบัวแก้วใบสี
มาว่าจอย
มีทั้งไข่หน่วยดี เกียงปอดสุดยอดแล้วผ้าควันแก้วยงยอม เชิญพ่อหมอมาเป็นคนสู้ให้เคียงคู่อยู่สุขกินอิน
ย้ำไปเดินกวน
เพราะเรือเข็นเวรทางลาย ให้มันหลีกหนีไกลเลิกออกไปฟ้ามือเดีย แม้นวันดี วันเศรษฐี มีเงินล้านวันขึ้นบ้านใหม่แห่งมหามงคล วันดลใจใสสะอาดวันขึ้นของราชแห่งมหาใจเป็นจึงไปอาราธนา
กินข้าว
เอาอาจารย์ผู้
กินข้าว ห่อให้ดอก
ฉลาดมานั่งอาจเอิญเชิญควร ตามกระบวนโบราณกล่าวไว้เชิญเทพไทยเจ้าผู้มีบุญ มาซอยคุณ ซอยย่อพันล้านเจ้าเยอะ คอยจับเชิญเอาเจ้ามาฝากผู้อยู่กำฝ่ายเหนือ มาซอยคุณ ซอยย่อควันลานเจ้าเยอะคอยจับเชิญเอานางคำเฟือ ผู้อยู่กำฝ่ายใต้ มาสวยบุญสวยยอขวัญหลานเจ้าเนื้อ คอยจำเชิญ เอานางแอกไข่ผู้อยู่หออาสนาคำเสียงพอสะดำลุกมา แต่ผู้น้อยสามสิบบ่น้อยลุกมาแต่เมืองสวง เสียสิบหมอหลวงลุกมา แต่เมืองฝ่า มาซอยคุณซอยย่อควันหลานเจ้าเนื้อ ก่อยจับเชิญ เอาเจ้าพ่อแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายที่นั่งไรเรียงล้อมบัดนี้พร้อมกันแล้วหัวเสียงเซลเซลเตรียมห้องโฮเอาควันหมูเจ้าให้มาเข้าว่าสู่คิง เจ้าอย่ามิดอิงเตียง เจ้าอย่ามีอิงติ่งย่ำควันมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพ่อหมอ อย่ารอสาอยู่นาน อย่าสำราญมัวเล่นกลางภายในป่าอยู่หน้าถ้ำบอนนั้นพระลันฝ่าให้ตาวมา ว่ามาเยอะ ขวัญเอ่ย กรณี สองเจ้าสร้างก่อเฮือนงามตามไปดูภายหลังตั้งแต่ยามเข้าบุญ บุญนั้นมาถึงแล้วแนวอยากมีบ้านหลังใหม่คิดเพื่อเหนือเพื่อใต้สิเป็นใดว่าสำใด ตัดสินใจในคราวนั้นสิหาที่ทางใดหมอที่มีความจำพอเพิ่มผ้าอาศัยสอน นอนหลายวัน ข้านิ่งโอย้อนว่าโต คือเพิ่นย่านมันขาดมันเขิน ย่านมันเกินกะพองนั้น หลายวันใดว่าหำฮอน บนนี้ดี สะแล้วแนวใดใดก็ได้ผ่านเป็นบอนสุขสำราญบอนเบิกบาน แท้แท้ไปนาสิอยู่ดี สิบ่มี ไผต้องสิรองดองเด้อมันแก่นเป็นบอนแทนอยู่ฟ้าประทานให้ดังประสงค์ ตกลงแผนได้แล้วก็หาสร้างฝีมือคนกะลือเอาทักแม่นสมใจแม่นหาเงินแสนมาสร้างหาปัจจัย นำทางก็ราร่างเดือทิมปอย หัวใจลอยไกลกันขันสู่อยู่บ่ถอย คอยนำวันเห็นเจ้า ตั้งแต่ยกเสาขึ้นตั้งก่อนทุกขั้นตอนแต่นั้นหอดวันนี้ก็แม่นบุญ ขอขอบคุณทุกท่านสร้างใหญ่ผู้ใจดีเป็นผู้มีพระคุณสร้างเฮือนหลังนี้สมศักดิ์ศรี สาแล้วเจ้าของเฮือนเดือหลังใหม่กว่าสิได้ซ้ำนี้ก็คอยลุ่นอยู่บ่ไหว ก็มีหลายกระบวนขั้นปั้นแต่งความเป็นมา ตั้งแต่หาเงินตราริบร่อมถนอมไว้มีค่าของเครื่องใส่สาไปจะได้ผ่านทั้ง ประสานคุณที่ถึงเป็นหนี้กาบออือถือเป็นกิจใหญ่ล้นเกิดเป็นคนต้องสร้างก่อล่าปันไหนกาบอทอกาของสู่อยู่บ่ถอย ขอให้มาถึงมือนี้ มีพิธีขึ้นบ้านใหม่ ได้สู่ขวัญห่มใจมาไว้ไว้เนื้อบัดนี้บายสีเจ้าให้ตามมา ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปอยู่สุนหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปโรงพยาบาลนาโพ ผู้ไทยสงทำงานหาแบ่งขวัญเจ้าแข็งใจสู่กู้เงินเด้อก่อนใหญ่ อยู่ธนาคารหรืออยู่สหกรณ์มองใดได้ยินเสียงแล้วบัดนี้เชิญถอนให้ตามมา เจ้าอย่าได้เมื่อยล้าให้กลับมารีบด่วนเชิญเอาขวัญหมู่เจ้า ให้มาเข้าว่าสู่ห้อง ตรงมาเด้อเร็วรีในพิธีมีรออยู่เพิ่นได้เปิดประตู มีทั้งผู้หักต้อนสาวอ่อนเจ้าอยู่บ่ไหว สิสบายไปหามานอนเฮือนเรือหลังไม่คิดอันใดทำอันใดก็สิได้สมเจ้าปร ถนา ว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้ามาหอดแล้วให้เจ้าอยู่ดีมีใจ ขอให้ได้กับไรในทางการค้า เรื่องผู้ป่าหน้าน้ำหน้าทำให้เขาท่าให้เจ้ามีปัญญาวาสนาบารมีเลิศล้ำมีคุณคำแม่นสวยสู้ ให้เลิศรู้ไปหนา ทางยศถาบรรดาใหญ่มีอาจหน้ากดกว้างไกล ลูกมาขาม ได้เจริญก้าวหน้าศรัทธาท่านบ่หวั่นไหว ให้สดใสไปหน้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อทางขององค์การเทพไทยประทานให้แม่นสุอันเด้อ ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา
มาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อ
ขวัญเอ้ย ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนหัวแขนซ้ายก็ให้มาเต่า มาหงทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางทองเอวทั้งขวัญเอวและขวัญตา ขวัญกายางามดีก็ให้เจ้ามาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ
มาเยอะขวัญเอ้
ขวัญเอ้
ย
ย ขวัญเจ้าไปรุ่งพยาบาลนาโพ หรือผู้ใต้สงทำงานเสากรรมอยู่ประจำแผนกนั้นวันนี้ให้ตามมา เออกันแม่นขวัญมาแล้วรำสิเราแทมพรตัดเอาก่อนคาถาแม่นดีเหลือล้น ขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วนพระมูลพรทรงให้ของเจ้าให้รับเอาเด้อ สิทธิการิยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโช ชัยโยนิจัง ขอให้เจ้านี้ได้มีทรัพย์เรื่องน้องเงินไหลของทองไหลมาแม่นสุมันบอกมีเว้นอันว่าขอเข็นให้ให้มีใจเหนือทุกหมู่ให้ได้อยู่แสมซอย ยังจ่อยอยู่สุวรรณ อันว่าโชคลาภนั้น ให้ไหลหลังมาหุ้มให้ไหลหลังมาหุ้มสมหัวใจผู้คนปรารถนาเอาเด้อ อย่าเมื่อเผลอสาแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่มืออย่ามีของขาดเขิน คนสรรเสริญย่อยยองสมควรเดือทานพระนิพพานปิดที่ตั้งสาแล้วผู้สุคนเดิม ชัยตุภาวังชัยมังคลังสุขัง ภาลังเกหังภาวันตุเต อัน ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพายาสุขปัตตาจนิโสกาหนตุ สัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังรกันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหตุกาจันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนุจักยังวรังอรหันตานัจเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส